ค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเจอกับคุณครูปูอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนั้นเรามาฟังเพลงกันก่อน ไปดูเลยว่าวันนี้คุณครูปูจะเอาเพลงอะไรมาให้นักเรียนดู และมาฟังกันตั้งใจชมนะคะ
เพลงการลบ มีแมวอยู่สามตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลาห้าตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปสามตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัวคงเหลือปลาอีกสองตัว มีแมวอยู่ห้าตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา10ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปห้าตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัวคงเหลือปลาอีกห้าตัว มีแมวอยู่สามตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลาห้าตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปสามตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัวคงเหลือปลาอีกสองตัว มีแมวอยู่ห้าตัวเดินเข้าครัวแล้วเงียบหายย่างปลา10ตัวไว้เจ้าแมวตัวร้ายฆ่าไปห้าตัวคงเหลือปลาอีกกี่ตัวคงเหลือปลาอีกห้าตัว
ต่อกันเลยนะคะ คุณครูจะเอานิทานเรื่องไหนมาให้นักเรียนดู นักเรียนติดตาม ไปพร้อมกันกับคุณครูเลย
บวกลบคูณหารกับยาย่า เช้าวันจันทร์ที่บ้านของยาย่า ยาย่าแต่งตัวพร้อมที่จะไปโรงเรียน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันจันทร์ ยาย่าแต่งตัวพร้อมแล้วที่จะไปโรงเรียน คุณแม่ให้เงินยาย่ามา10 บาท คุณพ่อให้อีก10 บาท เพื่อนๆคิดว่าตอนนี้ยาย่ามีเงินกี่บาทคะ เริ่มนับจากเงินของคุณแม่ก่อนนะคะ คุณแม่ให้มา10 บาท คุณพ่อให้มาทีหลังอีก10 บาท เริ่มนับเพิ่มจาก10เป็น 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ถูกต้องแล้วค่ะ ตอนนี้ยาย่ามีเงินทั้งหมด 20 บาทค่ะ ช่วงพักกลางวันของวันจันทร์ในโรงเรียนของยาย่า วันนี้จะกินข้าวกับอะไรดีนะ รู้แล้ว วันนี้กินข้าวมันไก่ดีกว่า เอ๊ะข้าวมันไก่จานละ10 บาท ยาย่ามีเงินอยู่20 บาท 20 ลบออก 10 เท่ากับเท่าไหร่นะ เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เราลองมาตั้งโจทย์กันดีกว่า ตอนนี้ยาย่ามีเงินอยู่ 20 บาท ถ้ายาย่าซื้อข้าวมันไก่จานละ 10 บาท ลองเอา 20 ลบกับ 10 ได้เท่าไหร่นะ เอา 0 ลบกับ 0 ได้ 0 ทีนี้เหลือเลข 2 กับเลข 1 2 ลบ 1 เท่ากับ 1 ค่ะ แสดงว่า ยาย่าจะเหลือเงินไว้ซื้อผลไม้กิน 10 บาท อิ่มแล้ว ข้าวมันไก่จานใหญ่มากๆเลย ว้าว สตรอเบอรี่น่าอร่อยจังเลย แม่ค้าเขียนบอกไว้ว่าสตรอเบอรี่2 บาทจะได้3 ลูก ซื้อไปฝากณเดชน์กับแต้วดีกว่า เอ๊ะ เพื่อนๆคะ ถ้ายาย่าอยากซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากณเดชน์กับแต้วคนละ3 ลูก รวมของยาย่าด้วยอีก3 ลูก จะเป็นทั้งหมดกี่ลูกคะ เพื่อนๆช่วยยาย่าคิดหน่อยค่ะ เรามาคิดกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ คุณครูเคยสอนว่า ถ้าตัวเลขตัวเดียวกัน บวกกันมากกว่า2 ครั้งก็คือการคูณนั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะเอาตัวเลขตัวไหนมาคูณดีนะ เพื่อนๆ ยาย่าอยากให้สตรอเบอรี่ณเดชน์กับแต้ว คนละ3 ลูกรวมของยาย่าด้วย ก็เอา3คูณกับ3ค่ะ3ตัวแรกเป็นสตรอเบอรี่คนละ3 ลูก ส่วน3ตัวหลังเป็น จำนวนคนนั่นก็คือณเดชน์ ยาย่าแล้วก็แต้วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ยาย่าได้สตรอเบอรี่มาทั้งหมด 9 ลูก แม่ค้าบอกว่าสตรอเบอรี่ 3 ลูกเป็นเงิน 2 บาท เพื่อนๆ ลองเอาจำนวนเงินคูณกันดูสิคะ ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ เอา 3 คูณกับ 2 จะได้เท่ากับ 6 ค่ะ แสดงว่ายาย่าต้องเอาเงิน 6 บาทไปซื้อสตรอเบอรี่ ตอนนี้ยาย่ามีเงิน 10 บาท 10 ลบ 6 จะได้เท่ากับ 4 บาทไงคะ แสดงว่าวันนี้ยาย่าจะเหลือเงินหยอดกระปุกออมสินจำนวน 4 บาทค่ะ
นี่จ้ะตังทอน เดี๋ยวแม่ค้าแถมสตรอเบอรี่ให้อีกหนึ่งลูกนะคะ
ว้าว ขอบคุณค่ะ ใจดีจังเลย คุณป้าแม่ค้า ไปหาณเดชน์กับแต้วดีกว่า นั่นไง เจอณเดชน์กับแต้วแล้ว สวัสดีจ้าณเดชน์กับแต้ว วันนี้ยาย่าซื้อสตรอเบอรี่มาฝากด้วยนะ โว้ยาย่าใจดีจังเลยอ่ะ ขอบใจนะ
ขอบใจนะ ยาย่า
นี่จ้ะสตรอเบอรี่คนละ 3 ลูก เอ๊ะ มันมี 10 ลูกนี่นา ลืมไปว่าคุณป้าแม่ค้าแถมสตรอเบอรี่ให้ 1 ลูก ตอนนี้ยาย่ามีสตรอเบอรี่ 10 ลูก ทำยังไงดีคะเพื่อนๆ สตรอเบอรี่ 10 ลูก ถึงจะแบ่งกับเพื่อนๆของยาย่าได้ครบทุกคน เอาละค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราลองมาแบ่งกันนะคะ การแบ่งเราจะเรียกว่าการหาร เพราะฉะนั้น ถ้าสตรอเบอรี่ 10 ลูก อยากแบ่งให้คน 3 คนคนละเท่าๆกัน ก็หมายถึง 10 หารด้วย 3 ลองแบ่งทีละลูกนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เอ๊ะเศษ 1 ลูก แสดงว่า 10 หาร 3 จะได้เท่ากับ 3 เศษ 1 ค่ะ จบไปแล้วค่ะ ตอนนี้ยาย่าต้องลาไปก่อน อย่าลืมทบทวนบทเร รียนกันด้วยนะคะเพื่อนๆ
เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ นักเรียนตั้งใจดูนะคะ
แบบฝึกคณิตคิดเร็ว ชั้นป.1 ชุดที่ 5 ข้อที่ 1 5 ลบด้วย 0 จับเวลา เฉลย 5 ข้อที่ 2 6 ลบด้วย 6 จับเวลา เฉลย 0 ข้อที่ 3 7 ลบด้วย 4 จับเวลา เฉลย 3
มาเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ นักเรียนตั้งใจชมนะคะว่าคุณครูจะให้ดูอะไรต่อไป
การลบจำนวนสองจำนวนที่ตัวตั้งไม่เกิน 9 ตอนที่ 1
1 2 3 4 5 6 7 8 9
พลอย เก็บผ้าเสร็จหรือยังจ๊ะ อาหารเย็นพร้อมแล้วนะลูก
เสร็จแล้วค่ะแม่ พลอยกำลังจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อไม้แขวนเสื้อนะครับ ขอแนะนำให้น้องๆรู้จักกับพี่ๆตัวหนีบฝึกลบครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
พวกเราจะพาน้องๆไปสนุกสนานในโลกแห่งการลบกันนะครับ ไปกันเลย
สวัสดีครับน้องๆ ยังจำกันได้ใช่ไหมเอ่ย พี่คือเครื่องหมายลบนะครับ และนี่คือโลกแห่งการลบครับ ต่อจากนี้ไปเราจะมาสนุกสนานกับการลบจำนวนกันนะครับ ไปดูซิว่ามีอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง
เพื่อนๆเห็นรูปบนจอภาพแล้วใช่ไหมคะ ลองหาคำตอบของโจทย์การลบเหล่านี้ดูสิคะ เพื่อนๆเห็นรูปภาพบนจอแล้วใช่ไหมคะ ลองหาคำตอบของโจทย์การลบเหล่านี้ดูสิคะ 5 ลบด้วย 1 5 ลบด้วย 2 5 ลบด้วย 3 5 ลบด้วย 4 5 ลบด้วย 5 เป็นไงคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย มาดูคำตอบกันเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตอะไรบ้างคะ จากการทำแบบฝึกหัดลบหลายๆจำนวน เห็นไหมคะว่าจำนวนใดๆ เมื่อลบด้วยตัวลบที่เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง ผลลบจะลดลงทีละหนึ่งตามลำดับค่ะ เช่น 5 ลบด้วย 1 เท่ากับ 4 5 ลบด้วย 2 เท่ากับ 3 5 ลบด้วย 3 เท่ากับ 2 5 ลบด้วย 4 เท่ากับ 1 และ 5 ลบด้วย 5 เท่ากับ 0 เห็นไหมคะว่าผลลบที่ได้ ถ้าตัวลบเพิ่มทีละหนึ่งผลลบจะลดลงทีละหนึ่ง จนถ้าตัวตั้งและตัวลบเป็นจำนวนเดียวกัน ผลลบคือ 0
6ลบด้วย1เท่ากับ5 6ลบด้วย2เท่ากับ4อ้าว น้องๆเป็นยังไงบ้างครับการลบน่าสนุกไหมเอ่ย น้องๆลองมาแสดงฝีมือให้พี่ดูหน่อยนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนเพราะเราคู่กัน
5 ลบด้วย 2 เท่ากับเท่าไร 7 ลบด้วย 3 เท่ากับเท่าไร 4 ลบด้วย 3 เท่ากับเท่าไร 9 ลบด้วย 5 เท่ากับเท่าไร 8 ลบด้วย 3 เท่ากับเท่าไร
ลบอีก
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สนุกสนานกับเกมแบบฝึกหัดกันไปแล้ว น้องๆ คงจะลบเลขกันเก่งมากขึ้นแล้วละสิ ในโลกแห่งการลบยังมีอะไรสนุกๆ รอน้องๆ อยู่อีกมากมายนะครับ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนการลบเลขให้เก่งๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ